SPF ยิ่งมากยิ่งดีไหม อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ เป็นความเชื่อที่ผิด ถ้า SPF 30 จะสามารถป้องกันรังสี UV ได้ 97% SPF 50 จะกันรังสีได้ 98% SPF 100 จะกันรังสี UV ได้ 99% จะเห็นว่าค่า SPF ที่สูงเป็นเท่าตัว แต่การป้องกันจะเพิ่มเพียงแค่ 1%ถ้า SPF มากมันก็จะทำให้เกิดการหนืดเป็นคราบเกิดขึ้นบนผิวเราได้ครับผม SPF นะครับย่อมาจาก Sun Protection Factor ตัว SPF เป็นค่าที่บ่งบอกว่าผิวของเรานะครับจะสามารถป้องกันแสง UV ว่าได้นานเท่าไหร่ ก็คือสมมุตินะครับผิวหนังของเราจะเกิดการแดงใช้เวลา 10 นาที สมมุติว่าเราใช้ SPF 10 สามารถป้องกันรังสี UV ได้ 10 เท่า ถ้าเป็น SPF 50 50 เท่าครับก็คือ 50 คูณ 10 ก็จะเป็น 500 นาทีเกิดการแดง ต้องบอกว่าครีมกันแดด